สวัสดีครับ หากท่านกำลังจะให้ของขวัญอะไรกับใครสักคนหนึ่งเป็นพิเศษ แล้วผมสามารถทำให้ของขวัญชิ้นนั้นมีค่ามากกว่าเดิม ท่านสนใจไหมครับ คืออย่างนี้ครับ หากท่านมีเงิน 1 ล้านบาทนะ สมมุตินะครับ 1 ล้านบาท ท่านจะเอาเงิน1ล้านบาทในที่เป็นเงินเก็บของท่านเนี่ยจะมอบเป็นมรดกให้กับใครสักคนหนึ่ง จากเดิมนะครับ อาจจะเป็นแค่เงินมรดกที่อยู่ในบัญชีธนาคารอยู่นิ่งๆ หรือไม่ได้ใช้ทำอะไร เป็นเงินเย็นนะครับ อยู่นิ่งๆเลย รอวันที่ท่านจากไปลูกหลานก็ได้มรดก แต่ผมสามารถทำให้เงินก้อนนี้มีค่ามากกว่าเดิมที่จะอยู่นิ่งๆ ทำอย่างไรครับ คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าท่านมีลูกหลานนะครับ ที่ท่านอยากจะมอบเงิน 1 ล้านบาทนี้ให้ไปเลยนะครับ ให้ด้วยความเสน่หาเลย แล้วท่านจะมอบเป็นรูปแบบอะไรดีเอ่ย เช่น ให้ไปดาวน์รถ 1 คันตอนที่เรียนจบ หรือให้ไปดาวน์บ้าน ดาวน์คอนโดนะครับ หรือซื้อไปเลยนะครับ 1 ล้านบาท หรือท่านจะมอบประกันสุขภาพให้กับลูกหลานคนนี้ ไปใช้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ท่านไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการให้ประกันสุขภาพตัวนี้กับหลานท่าน โดยที่เงิน 1 ล้านบาทของท่านก็ยังอยู่ ก็ยังเป็นมรดกอยู่เหมือนเดิม ท่านสนใจทางไหนครับ หากท่านสนใจในการให้ประกันสุขภาพให้กับลูกหลานท่านไปใช้จะกี่ปีก็ตามนะครับ เอาไปใช้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินสักบาท ท่านลองฟังแผนนี้ดูครับ ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์ของศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแผนของประกันตัวหนึ่งนะครับ ของบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะครับ ชื่อแผนนะครับ 90/1 90/1 คืออะไรครับ แผนนี้นะครับ จ่ายเบี้ยแค่ครั้งเดียว คุ้มครองตลอดชีวิต ดีนะ นี่ครับ ท่านจ่ายเงินสมมุติว่า 1 ล้านบาท ท่านจ่ายไปเลย 1 ล้านบาท จ่ายเพื่อทำประกันตัวนี้ เงินประกันตัวนี้นะครับ จะเป็นมรดกให้กับผู้รับผลประโยชน์โดยทันที ภายในตอนถึงอายุ 90 เนี่ย หากท่านเกิดโชคร้ายจากโลกนี้ไปก่อน เงิน 1 ล้านบาทนี้ก็จะไปสู่ทายาทหรือผู้ที่ท่านรักที่ท่านกรอกชื่อลงไปในผู้รับผลประโยชน์ได้แน่นอนนะครับ ตามสัญญากรมธรรม์ประกันชีวิต และข้อดีของมันนะครับ ก็คือในระหว่างปีนะครับ กรณีที่มีชีวิตอยู่นะครับ ท่านจะได้รับผลประโยชน์ 2.5% 2.5% ของทุนประกันชีวิตนะครับ เช่น 1 ล้านบาท ท่านจะได้ผลตอบแทนนะครับ 25,000 บาท ต่อปีทุกปีไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดสัญญา และหากท่านมีอายุยืนยาวจนถึงอายุ 90 ปีนะครับ สัญญาสิ้นสุดครับ ประกันจบที่ 90 ปี ท่านรับเงิน 1 ล้านบาทกลับมา ทีนี้ผมจะชี้ให้เห็นครับว่า เงินผลตอบแทน 2.5% นี้ 25,000 บาทต่อปีในจำนวนเงิน 1 ล้านบาทนะครับ ท่านเอาไปทำอะไรได้บ้าง ผมยกตัวอย่างสมมุติกรณีลูกค้าเพศหญิงอายุ 30 ปีนะครับทำโครงการ 90/1 นี้จำนวนเงินประกันภัย 1 ล้านบาทชำระเบี้ยเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องชำระ 1 ล้านบาทชำระแค่ 970,000 บาท ครั้งแรกก็เหมือนได้รับส่วนลดแล้วครับ 30,000 แต่ท่านได้คุ้มครองชีวิต 1 ล้าน ผลประโยชน์ต่อปีนะครับ อย่างที่ผมบอก 2.5% ก็คือ 25,000 บาท ได้ทุกปีครับ จนเรื่อยๆ จนถึงอายุ 89 และปีที่ 90 รับเงิน 1 ล้านบาท ก็คือทุนประกันชีวิตคืนไปครับ หากมีการเสียชีวิตระหว่างนี้ก็รับทุนชีวิต 1 ล้านบาท ผู้รับผลประโยชน์รับไป ผมจะบอกว่าหากท่านทำแผนนี้นะครับ 1 ท่านทำเป็นมรดกให้กับตัวเอง เขียนมาเลยครับว่าผู้รับผลประโยชน์คือใคร เป็นมรดกให้ 1 ล้านบาท 2. ผลประโยชน์ 25,000 ท่านจะเอาไปบริหารทำอะไรก็ได้ครับ 25,000 นี้ท่านจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้ หรือท่านอยากจะมอบจริงๆ ให้ลูกหลาน ไปซื้อประกันสุขภาพทำกรมธรรม์สักอันหนึ่งเนี่ยครับ 25,000 นี้ก็คือจะชำระเบี้ยกรมธรรม์ประกันสุขภาพให้ลูกหลานท่านสักอันหนึ่งไปตลอดเรื่อยๆเลยครับ เอาเงินตรงนี้แหละไปจ่ายจ่ายจ่ายทุกปี 25,000 บาทเนี่ยครับท่านเห็นหรือยังครับว่าท่านสามารถใช้เงิน 1 ล้านบาทที่ท่านคิดว่าจะเป็นมรดกมาทำเรื่องนี้เอาเงินผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ผลตอบแทนตรงนี้ไปจ่ายประกันสุขภาพให้กับลูกหลานท่าน หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองได้ นี่คือ 1 ล้านบาทนะครับ ถ้าสมมุติว่า 5 ล้านบาทก็คูณไปเลย ท่าน 1 ท่านอย่าลืมนะ ท่านได้ทั้งเป็นมรดก 2 ท่านได้ทั้งเงินก้อนนี้ทุกปีทุกปีเอาไปใช้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ จะมอบให้คนอื่น หรือจะใช้เป็นตัวเองก็ได้ โดยแผนนี้นะครับ ไม่ต้องแถลงสุขภาพ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตรวจ HIV รับอายุตั้งแต่ 1 วันถึง 60 ปีนะครับ ขั้นต่ำที่ทำได้นะครับก็คือ 500,000 บาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดถ้าอายุ 20 ไม่ถึง 20 ปีนะครับ จะเป็น 950,000 นะครับ ถ้าคุณทำ1ล้านจะมีส่วนลดด้วยตามอายุนะครับ หวังว่าท่านคงจะเห็นประโยชน์ของประกันชีวิตแผนนี้นะครับ โครงการตลอดชีพ 90/1 ชำระเบี้ยครั้งเดียวให้ผลตอบแทนทุกปี 2.5% ทำเพื่อเป็นมรดกของท่านให้กับลูกหลานท่าน และ นำเงินก้อนนี้ 25,000 นะครับ หรือ 2.5% นี้ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ให้กับลูกหลานท่าน หรืออะไรก็ตามนะครับ ยาวๆจนถึงสิ้นสุดสัญญาเลยครับ หากท่านสนใจนะครับ ติดต่อมาที่อิสระประกันภัยติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ โทร 086-689-6894 หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะให้คำปรึกษาและก็วางแผนกันนะครับ ว่าท่านควรจะทำเท่าไหร่อะไรยังไง ติดต่อมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ